ทุกคนมากินข้าวเย็นกับสาวมุกดาหารได้ปลาแซลมอนแล้วก็ราเมงจ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้กินราเมงนะจ๊ะเนาะมาจ้ะมากินข้าวเย็นหาหมูกินข้าวอีกแล้วผักกับก็พริกหวานจ้ะแล้วก็ได้ลูกแพรมานะจ๊ะลูกแพรหวานๆเนาะ มาระจ้ะมาระมามามาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสาวมุกดาหารชีวิตในออสเตรเลียมาอีกแล้ววันนี้สาวมุกดาหารมาชวนเพื่อนๆกินข้าวเย็นกับสาวมุกดาหารเนาะโอ๊ยไม่ใช่ข้าวเย็นเพื่อนๆเป็นราเมงราเมง มาม่าราเมงเนาะมาม่าเกาหลีเนาะราเมงเนาะใช่ไหมเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เขาเขียนในซองว่าเผ็ด very spicy เนาะได้อะไรบ้างเนาะได้ปลาแซลมอนนะคะเห็นไหมเนาะนี่นะ ปลาแซลมอนแล้วก็กะหล่ำปีหวานมะระจีนแล้วก็ไข่ดาวแต่แซ่บบ่เพื่อนๆดาวเองดาวเองแล้วก็ พริกหวาน <laughs> แล้วก็ ลูกแพรแต่แซ่บบ่เพื่อนๆลูกแพรไปร้าน ผักผลไม้มาวันนี้ได้หลายอย่างเลยได้แตงโมลูกใหญ่มากเป็นแตงโมสีเหลืองเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะผ่าให้เพื่อนๆดูมากินด้วยกันนะทุกคนแล้วก็ได้อะโวคาโดเนาะแล้วก็ได้กล้วยกล้วยไม่ได้เอามาวันนี้กล้วยกินไม่หมดอะโวคาโดกล้วยแล้วก็ได้อะไรอีกไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดูมันหนักไง <laughs> ให้เกียรติหอมาถ่ายเนาะ แล้วก็ได้อะไรนะได้ผักได้ผักมาค่ะเพื่อนๆได้อะไรกินคะวันนี้มามากินกับสาวมุกดาหารอากาศข้างนอกหนาวอีกแล้วทุกคน หนาวซุมื้อมันหน้าหนาวใส่อันนี้ก่อน โรย หอมเจียว ชอบกินทุกคนชอบกินชอบกิน เอาไว้เอาไว้กินกับซาชิมิกินกับพวกอะไรอะ ส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาเขาบอกว่าเผ็ดเขาบอกว่าเผ็ด นะประมาณนี้มันจะเผ็ดไหมทุกคน มันจะเผ็ดไหมลองดู ลองดูลองดูลองดูเคี้ยวเขียนในถุงว่าเผ็ดมากแต่ว่าอยากได้แบบมาม่าเผ็ดแต่มันหาซื้อไม่ได้เห็นเพื่อนกินกันไม่รู้เขาซื้อที่ไหน อืม อืม ไม่เผ็ดอ่ะ อืม อืม เป็นคนที่กินเผ็ดด้วยไง อืม ไม่เผ็ดเลย อืม อืมไม่เผ็ดเลยค่ะ อืม ลองโต๊ะก่อนอืมโต๊ะขึ้น อืม มันไม่เผ็ดเลยน่าจะตำพริกใส่ อืม ปลาแซลมอนกรอบๆอืมอืม ตรงท้องอร่อยอืมค่ะ จะมีส่วนของไขมัน อืม อืม ตรงนี้ตรงท้องอร่อย อืมอืม อืม ไม่เผ็ดเลยเป็นคนที่กินเผ็ด เขาเขียนในซองว่าเผ็ดมาก อืม อืม หวาน อืม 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 มีเม็ดด้วย อืม อืมแซ่บ อืม อืม แซ่บมากค่ะ ทำเองแซ่บเอง อืม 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 ไม่เผ็ดเลย ท้าให้ลอง ต้องไปเอามาม่าเผ็ดมากิน อืม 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 เพื่อนๆได้อะไรกินข้าววันนี้เม้นมาคุยกันหน่อยเด้อใครได้อะไรแซ่บๆ อืม กินคนเดียว อืมไม่เผ็ด อืม ไข่ดาว ไข่ดาว ไข่ดาวไข่ดาว ลงไปในนี้เยิ้มเลย โอ้ มาทุกคนเริ่มอิ่ม โอ้ไข่เยิ้ม ไข่เยิ้มไข่เยิ้ม อือหือ ไข่เยิ้มอ่ะ อืม อืม อืมกรอบ แบบเยิ้มๆอร่อย ยางมะตูมใช่ไหมคะเนี่ย อือหือ แซ่บ อืมคำใหญ่ๆ อืม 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 อืมอิ่มแป้ อืม ไม่เป็นผัก ไม่กินผักอีกแล้ว แยกผักออก อืม มาแซ่บๆนำกันค่ะแซลมอนสุดท้าย อืมหอม ยำ ยำมิ ไข่เหลือง อืม หอม ล้างปาก ตามจริงเวลาจะกินลูกแพรเขาต้องหั่นอย่างนี้เนาะแต่เรามากัดกินเลย อืม หวาน แก้มชมพูหวานมาก แก้มชมพู กรอบอร่อย อืม อืม ไม่มีเม็ดเลย อร่อยมากค่ะ อืม ลูกแพรไร้เม็ด อืม จัด อืม อืม อิ่มมาก พรุ่งนี้จะผ่าแตงโมสีเหลืองให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็มากินด้วยกันเนาะลูกใหญ่มาก สำหรับคลิปนี้สาวมุกดาหารก็ต้องขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะที่เข้ามากินราเมงเป็นเพื่อนกันเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าฝากกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้สาวมุกดาหารทำคลิปต่อๆไปนะเด้อจ้าขอบคุณมากๆค่ะขอให้เพื่อนๆทุกคนนอนหลับฝันดีสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ